อู้
พี่ว่าถ่ายรูปดีเซลแต่ว่าดีเซลจะไปกุริลาลิงกอริลา
ลิงยักษ์ที่อยู่บนยอดเขาเลย ดูเจ้าแมวน้อยสองตัว ตัวนี้นะครับ เจ้าลิงน้อยมันกำลังเล่นอยู่ครับ ตัวนี้ครับเป็นลิงบาบูน ส่วนนี้ครับก็เป็นลิงกัง โอ้ย
สะพานลื่นลื่น
ลิงกัง
แต่ฟุตบอลเป็นลิงยักษ์ ฟุตบอลเป็นลิงยักษ์ พี่คิดว่า มาบอกเป็นลิงยักษ์